ครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำไม้ไผ่สำหรับทำไฟช่อปาล์ม อันนี้สั่งซื้อมานะครับลำตวงต้นโคนต้นนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว เราจะใช้สำหรับเสียบ แป้นไฟ นิ้วสองนะครับ เด็กนิ้วสองนี่อย่างนี้เลย ตัวลำไม้ไผ่ก็จะประมาณนี้ อันนี้มีความยาวอยู่ ห้าเมตรยี่สิบ นะครับ ก็จะยาวประมาณนี้ ลำสวยๆนะครับ นี่ตรงปลายก็จะมีลักษณะประมาณแบบนี้ นี่เลย อันนี้ยังไม่ได้แกะออกมานะครับตั้งแต่ซื้อมายังไม่มีเวลา แกะออกมาติดสาย สายขั้วก็สายขั้วก็กำลังทำอยู่นะครับกำลังเร่งอยู่ เพื่อที่ให้ทันใช้งาน ก็เลยนำมาแนะนำจริงไม้นะครับ ก่อนจะเอาไปใช้งานแนะนำให้ซื้อ ตัวทากันมอดนะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อ ทาสี มันคล้ายๆแบบตัวเคลือบนะครับ กันพวกมอดกินไม้นะครับ ถ้าเราไม่ทา เราเอาไปออกงานเลยอย่างเงี้ยโดนฝน ไม้จะมีการผุนะครับ จะเป็นรูตัวมอด ซึ่งไม้รุ่นแรกๆที่ซื้อมา เอาไปใช้งานเลยนะครับ รีบใช้งานไม่ได้ทานะครับ ไปโดนฝนนี่จะมีลักษณะอย่างนี้นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ตามอายุงาน อันนี้ก็ใช้มาหลายงานแล้วปนกันไปนี่จะเป็นรูๆเลยนะครับนี่นี่ จะให้ดู ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ นี้เลยครับ อันนี้มันใหญ่เกินนะผมตัดออกมันยาวเกินไปผมเลยตัดออก สำหรับคนที่จะทำไฟช่อปาล์มใช้งาน ประมาณนี้เลย เป็นฝุ่นผงเต็มเลยนะครับ ไม่รู้มาจากลำไหนรุ่นแรกๆไม่ได้ทานะครับกลับมาทาทีหลังก็เอาไม่อยู่ นี่ก็จะเป็นรุ่นที่สองที่สาม ถ้าเป็นไปได้นะครับ ซื้อมาก่อน ทำเอาไปรับงานนะครับ แนะนำเป็น ทา น้ำยากันมอดนะครับ ประมาณนี้เลย ลำสวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วย